เดแคลน ไรซ์นะครับโอ้โหกองกลางตัวท็อปจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมเผยแล้วนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับที่เดวิดมอยส์เนี่ยตั้งค่าตัวเขาไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์นะเพื่อกันไม่ให้แมนยูแล้วก็เชลซีรวมถึงทีมอื่นๆนะครับมาดึงตัวเขาไปเสริมทัพนะครับ ดีแคลน ไรซ์นะครับผมโอ้โหออกมากล่าวผ่าน Sky Sport นะครับบอกว่าที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นดีขึ้นนะก็เพราะว่ามีองค์ประกอบอื่นๆนะครับเข้ามาเป็นส่วนช่วยเยอะมากนะครับ เมื่อ 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมากับเวสต์แฮมนะครับผมเริ่มสร้างชื่อเสียงนะให้กับตัวเองได้มากขึ้น และมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะผมที่เกิดกับนักฟุตบอลอาชีพทุกคน เมื่อคุณทำงานได้ดีต่อเนื่องเนี่ยก็ย่อมมีทีมใหญ่ๆนะมาสนใจอยู่แล้วนะครับ ไลซ์ยังเผยนะว่าสิ่งสำคัญคือพวกเรานะมีมุมมองเกี่ยวกับเส้นทางค้าแข่งยังไงมากกว่านะครับจะปล่อยให้ตัวเองวูบวาบมากขึ้นแค่ไม่กี่ปี แล้วถูกลืมเลือนไป หรือว่าเราจะเล่นในระดับสูงสุดต่อเนื่องไปนานๆ โดยไม่ต้องโด่งดังเป็นพลุแตกก็ได้นะครับ สุดท้ายนะโอ้โหไลท์ยังทิ้งท้ายแบบหล่อๆนะบอกว่าผมแค่พยายามเล่นด้วยความรู้สึกที่ว่าตัวเองจะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับรักษาสมาธิเอาไว้ให้อยู่กับเกมต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดเราเกิดวอกแวกขึ้นมานะหรือว่าเกิดผิดพลาดจนทีมเสียประตูนะก็อาจส่งผลเสียต่อทีมนะแล้วก็ตัวเองก็อาจจะขาดความมั่นใจไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเดแคลน ไรซ์นะครับผ่าน Sky Sport นะครับก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ